สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเราอีกครั้งนะคะ กับคมชัดลึกเม้นต์เม้าท์ค่ะ
เม้นเมาค่ะ ไม่ทันไม่ทันไม่ทันวันนี้ตากล้องเราไม่ทันอ่ะ แต่แบบว่ายังไม่ยอมตกเทรนยังไม่ยอมตกเทรนนะ
เออไม่ยอมตกเทรนนะแล้วก็ขอปกติต้องมีแบบว่ากล้องสั่นสะเทือนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าต้อนรับวันลอยกระทงหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ่า ไม่ใช่มีทุกวันนี่ไม่ใช่
อันนี้ไม่มีต้อน ต้อนรับไงต้อนรับเพราะว่าไม่มีโดยการไม่มีไงฝน
อ๋อ มีเก็บตกนิดนึงอ่ะ
เออ เก็บตกใช่ป่ะเออวันนี้เดี๋ยวฝนเดี๋ยวเสร็จรายการแล้วฝนจะไปลอยกระทงที่ไหนล่ะ
นี่คงต้องลอยตัวเองแล้วแหละดอกเต็มตัวขนาดนี้
<laughs> ดอก
ดูดิ ดูเราสองคนนี่คือจับลอยไปกระทง
เออว่ะพี่พี่แต่ชุดแต่ชุดไม่พร้อมลอยนะชุดไปลอยชุดนี้ไม่ได้นะ
เอาก็ได้อยู่นะได้แน่นอน
พี่ว่า พี่ได้แน่นอนพี่ก็ว่าได้แน่นอนฝน
อ๋อ มูนินเลยอ่ะมูนินเมื่อคืนเลยอ่ะ
โอ้นินมากปากนี่แบบว่าแดงได้อีกอะไม่ใช่ชมพูด้วยนะ
บอกว่ามูนินเมื่อคืนเลยอ่ะ
มุนิน
ถ้าใส่ชุดนี้ไปอ่ะโห
เออช่วงนี้นพนภาไม่ปากแดงเพราะว่าจะป่วยอยู่ไงเออปากซีดอะไรเงี้ยก็เลยไม่ขอเป็นนพนภาเป็นมุนินแทนเออปากแดงเออ
เออ อ่ะละ เออเป็นมูนินโอเคนะเพราะว่าเมื่อคืนมูนินก็กับวิกิก็ก็แซบอยู่
ก็แซบอยู่เออนะมาเขาเขาข่าวแรกกันดีกว่าฝนเขาบอกว่าข่าวนี้ก็นี่แหละเข้ากับวันลอยกระทงเลยทีเดียวเพราะว่าเขาก็เลื่อนมาแป๊บเลื่อนมาช่วงเวลาหนึ่งเพราะว่าด้วยความไม่ใช่เรื่องคอนเสิร์ตนะแต่เลื่อนไฟมาใช
จ้ะ ใช่ เรื่องการมา อ่าต้องบอกว่าจริงๆก็คือเรื่องของไซนั่นเองกับนำสไต่ล์นั่นเองนะคะ
่อืม ใช
ตอนนี้ก็บินมาทางเมืองไทยตั้งแต่เมื่อช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงแล้วก็คือออกมาพบเจอแฟน
แฟนคลับ
ต้องบอกว่า ไม่ไม่เป็นแฟนคลับนะ เพราะต้องบอกว่าพบเจอกองทัพสื่อก่อนที่สนามบินสุวรรณภูมิอ่ะก็
อ๋อใช่ ใช่กาดนี่ก็เยอะอยู่นะ ก็
แต่เออแต่เขาก็
ประมาณหนึ่งล่ะ
กาดประมาณสักคือเท่าที่ที่ทราบมาก็ประมาณเกือบเกือบสิบคนเกือบสิบคน
อืม
แต่เราก็แบบว่าตกใจนะเอ๊ะกาดกาดไซน่าจะเยอะกว่านี้ เพราะว่า
อืม
เราไปเทียบกับคือเคยคุยกับมาริโอ
เกาหลีศิลปินเกาหลี
ใช่อ่าศิลปินเกาหลีแล้วคือคุยกับมาริโอตอนที่มาริโอไปเมืองจีนมาริโอบอกเขามีกาดสองร้อยคนแล้วก็เอ๊ะไซทำไมมีกาดแค่นี้
อืม
แต่จริงๆต้องบอกก่อนว่าคือเพราะอาจจะเพราะเรื่องของการการเลื่อน flight บินมาด้วย
อืมใช่ใช่ใช่พี่ว่าเขา
อืม เพราะตอนแรก
คนก็อาจจะเข้าใจผิดไงอาจจะไปร่อแบบว่ารอเกอร์ตั้งแต่เมื่อวันเมื่อ
ใช ใช่เมื่อคืน
คืนวานใช่ไหมคืนเมื่อคืนตอนสี่ทุ่มเนาะตอนแรกจะเออไฟจะมาสี่ทุ่มแต่เห็นบอกว่าที่เลื่อนไฟเนี่ยเพราะว่าไม่สบาย
ใช่ อืม ไม่สบายแต่เมื่อเช้าสีหน้าก็โอเคนะยิ้มแย้มน่ารัก
ก็โอเคนะตอนที่ตอนที่มาจากเอ่อลงมาจากเครื่องบินเนี่ยพี่ก็เห็นแบบหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเจอแฟนคลับชาวไทยไงเจอมาเหยียบเมืองถึงเมืองไทยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออก็ต้องให้สมกับที่แฟนรอคอย
เออ เออ อืม แต่บอกว่า ผิดคือต้องบอกก่อนว่า พอเห็นภาพแรกอะผิดคาดเลยนะ
อืม
เพราะเขามาในแบบที่เราไม่เห็นใน YouTube อะเข้าใจป่ะคือใน YouTube เราจะแบบว่า
อืม ไม่ตอนแรกพี่คิดว่าทายแล้วถ้าลงมาเนี่ยจะต้องกังนำมาเลย
เออจะแบบ จะแบบว่าใส่แว่นดำสูทดำอะไรอย่างเงี้ย
มาเลย เขาก็ใส่แว่นนะแต่ว่าไม่ได้แว่นแบบเหมือน
เป็นแว่นสีชาชาสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ อืมแต่เขาเต้นไม่ได้ไงเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเขาต้องเก็บไว้วัน
เออ อ่ะแล้วคือ
คอนเสิร์ต
ตอนคืนนี้อ่ะ
ใช่ต้องคืนนี้ตอนประมาณสักสองทุ่ม
สามเขาจะเห็นว่าจะขึ้นสามทุ่มเออ
ก็จริงๆก็เล่น ก็จริงๆก็เล่นแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยอืมก็ก็เล่นไปแล้วก็คนก็ลอย
เออ เราเราก็ไม่ได้ดูไงเราก็จะแบบว่า
เราก็ไม่ได้ดูใช่เพราะว่าด้วยความที่เราก็ต้องอาจจะไปลอยกระทงหรือว่าอะไรยังไม่รู้เออ
อืม อ่าเราก็ต้องมานั่งนี่ไงมาอยู่กับแฟนๆรายการเรา
ใช่
อ้าวคือมาถึงเขาก็บอกว่าสีหน้าแจ่มใสแต่ว่าต้องรีบร้อนมากเพราะด้วยความที่ว่า
อืม
มีงานแถลงข่าวตอนบ่ายโมงก็ต้องรีบ่ขึ้นรถเลยจ้ะแล้วก็ไม่ได้รถธรรมดานะโดยปกติศิลปินต่างประเทศมาเกาหลีอะไรก็ตามมาจะเป็นรถตู้ใช่ไหม
ใช อืม อือหือ
นี่จ้ะรถเบนซ์จ้า
อื
มีรถเบนซ์มารับจอดปุ๊บเลยเออพอไปถึงนะก็
ม อืม
เข้าพักที่โรงแรมแล้วก็มาช่วงประมาณบ่ายโมง
อืม ก็จะมีการแถลงข่าวให้สัมภาษณ์โดยวูดดี้อะไรอย่างนี้
ใช่ก็คือ ใช่วูดดี้
วูดดี้เป็นเป็นคนสัมภาษณ์
ใช่สัมภาษณ์บนเวทีเท่านั้นแล้วคือเขาบอกว่าบนเวทีก็แต่พอขึ้นพอแต่พอขึ้นบนเวทีเขาเป็นไซกังนัมสไตล์เลยนะ
อืม อือหือ
คือมาแว่นดำอ้ามามาเออมามาแบบว่านี่ก่อนคือก่อนที่จะแถลงข่าวก็ไซก็ได้ไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะที่
ชุดเชิ้ตอะไรเงี้ยสูทอะไรเงี้ยใช่ไหมอ๋อ อืม อืม
บริเวณตรงสยามพารากอนอืมทุกคนเขาก็บอกว่าก็เป็นการทักทายน่ารักเพราะว่ามีแฟนคลับอะไปอยู่ที่ตรงลานพาพารากอนเยอะมากเลยนะ
อือหือใช่ ก็แฟนคลับเขาน่าจะเยอะอยู่ฝนจริงๆแล้วถ้าเทียบกับเอ่อหมายถึงว่าเอ่อศิลปินเกาหลีที่เอ่อมาเมืองไทยค่อนข้างบ่อยเนี่ย
โอ้เยอะมากเยอะมากคือ อืมอืม
ก็คือวัยรุ่นคือกลุ่ม target ของแฟนคลับเนี่ยต่างกันไงเพราะว่าอย่างเอ่อ
อืม
ทู พี เอ็ม หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแฟนคลับวัยรุ่นแต่อันนี้เขาอาจจะแบบได้หลายแนวไงเพราะว่าด้วยความเพลงเขาเนี่ยด้วยความที่เพลงเอ่อกังนัมสไตล์เนี่ยมันโด่งดังท่าเทิมโด่งดังไปทั่วท
อ่าวัยรุ่น อ่า ตอนั่นี้เท่าไหร่แล้วนะพี่เพนแปดร้อยล้าน
วประเทศอะไรเงี้ย แปดร้อยล้านกว่าวิวอะฝน
โอ้ในยูทูบ อะโหสุดยอด
เยอะมากอะเยอะแบบว่าเอ่อนำจัสตินบีเวอร์อะ
คือตอนนี้เรายัง ใช่คือเรากำลังคิดอยู่ว่าจะมีเพลงเพลงไหนที่จะมาแซงเขาอะเรายังคิดไม่ออกเลยจริงๆตอนตอนจัสตินบีเบอร์เราก็ยังไม่คิดไม่ออกว่าใครจะมาแซงจัสตินแต่พอวันนี้เราก็ใครจะมาแซงไซอะ
นำมากอะ อืม อย่างจัสตินบีเวอร์เนี่ยเขาใช้เวลานะฝนเพราะว่าด้วยความที่คือยอดวิวเนี่ยเขาใช้เวลา
เออ อ่า
อาจจะเป็นหลายเดือนแต่ไซเนี่ยไม่กี่เดือนเองนะ
อืม เออ
แล้วแบบยอดวิวทะลุถล่มทลายขนาดนี้จริงๆแล้วไม่อะไรหรอกพี่ว่าคนนึงก็กดทีละกดดูทีละประมาณประมาณสิบรอบแล้วอย่างเราอย่างเงี้ยสมมติว่าเราอยากดูท่าฝึกท่าอะไรเงี้ยแล้ว
ใช่ กดหลายๆรอบ เออ ใช่เราก็ต้องกดหลายๆรอบใช่ต้องดูดูหลายๆรอบเออ
เราก็สิบสิบรอบแล้วใช่ป่ะเออก็สิบรอบแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยอย่างพี่พี่ก็กดดูตั้งหลายรอบเพราะด้วยความที่ท่าเราก็ถามว่าเต้นง่ายไหมก็เต้น
อืมเต้นไม่ยากเออก็ได้เต้นได้
ไม่ง่ายไม่ยากนะแต่เราบางทีเราก็ต้องรู้แบบเป๊ะๆไงเราก็ต้องดูนิดนึงเออไม่เต้นนะไม่เต้นฝนไม่ต้องบอกพี่ก็พี่เพนเต้นให้ดูสิ
ก็ได้อยู่นะก็เต้นได้อยู่ ก็เลยจะบอกว่าพี่เพนเออเราเรารู้มาชุดไม่พอ
ชุดไม่พร้อม เออ
อ่ะพอมาถึงแล้วเสร็จแล้วก็คือเขาก็มีการทักทายแต่ว่าคือสิ่งที่ที่แฟนๆไม่เห็นจากไซก็คือโดยปกติศิลปินต่างประเทศมาก็จะมีการแบบไหว้แบบไทย
อืม สวัส สวัสดีครับอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออแต่ว่าแล้วก็มีการแบบพูดอะไรเงี้ย
แต่ไซอาจเขาอาจจะแบบลืมไปหรือเปล่าหรือมีคนไม่
แต่ไม่ใช่แต่จริงๆแล้วคืออาจจะเพราะว่าเขาพูดได้หลายภาษาแหละคือเขาพูดคือเขาทักทายเป็น
อืม แต่ไซพูดภาษาอังกฤษเก่งนะ
ใช่เขาพูด
อืม
ทักทายเป็นภาษาเกาหลีแล้วก็
อืม
ทักทายเป็นภาษาอังกฤษอ่ะแฟนๆก็กรี๊ดกราดแล้วบอกว่าพอลงจากเวทีสัมภาษณ์อะไรเสร็จลงจากเวทีก็มีการมาจับมือกับแฟนๆก็
อืม อืม
ก็เป็นอีกแบบหนึ่งก็น่ารักดีนะ
ก็เป็นแบบเพราะว่าเดี๋ยวพอเสร็จคือแถลงเสร็จใช่ไหมเขาก็ต้องไปนี่ไงเตรียมตัวก็อาจจะไปพักโรงแรมแป๊บนึงแล้วก็แล้วก็คือไปเอ่อคอนเสิร์ตไงเพราะคอนเสิร์ตจะเริ่มประมาณสักสองทุ่มเนาะ
อืม ใช่ ใช่ ใช่คือคอนเสิร์ตจะเริ่มเอ่อคือตอนนี้คือคอนเสิร์ตคงดำเนินการไปน่าจะใกล้จะ
เออก็เริ่มแล้วล่ะตอนนั้นก็เริ่มแล้วล่ะ อืม
ใกล้จะจบแล้วนะถ้าตามใหม่กำหนดการที่เรารู้มา
เพราะว่าเห็นบอกว่าตกลงตกลงเนี่ยเล่นกี่เพลงฝนร้อง
ห้าเพลงเขายืนยันว่าจะมีการร้องเพลงห้าเพลง
ห้าเพลง เอาเพลงกังนำกังนำสไตล์กังนำกังนำกังนำสไตล์ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขามีเพลงอื่นจริงๆเขามีเพลงอื่น
หรอ ไม่รู้แล้วว่ามีเพลงอื่นแต่คนไทยอ่ะก็จะรู้จักเพลงเดียวไงเออ
อ่าคนไทยจะรู้จัก ใช่ก็ไปไปเชียร์เขาเพราะว่าเขาบอกว่าเขามีท่าเต้นหลายท่าแต่อีกอย่างหนึ่งที่เราเซอร์ไพรส์มากเพราะว่ามีการสัมภาษณ์กันแล้วเขาบอกเออเป็นยังไงบ้างการมาเมืองไทยไซบอกว่าไม่ไม่แบบคือเขารู้สึกดีใจประทับใจแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขามาเมืองไทยหลายครั้งแล้วนะเขาบอกว่า
อืม บ่อยอืมจริงๆพี่พี่ว่าเขาน่าจะมาบ่อยเพราะเขาเป็นศิลปินวงเอ่อนี่ไงเขาก็เลยแบบด้วยความที่เขาเคยมาแต่
เออ ใช่
ด้วยความที่เพลงเขายังไม่รู้จักไง่ไม่ได้รู้จักแบบเออดังโด่งดังมากอย่างเท่ากับกังนำสไตล์
ใช ใช่แล้วก็คือแบบว่าต้องไปฟังเขาเรารู้สึกแบบว่ามีคำพูดคำพูดหนึ่งของเขาที่ทำให้เราแบบว่าคนฟังเรารู้สึกอุ้ยอะไรอย่างเงี้ยคือเขาบอกว่าเขาเคยมาเมืองไทยพี่เพนตอนนั้นคือมาดูคอนเสิร์ตของเลนที่จัดขึ้นที่เมืองไทยเมื่อเร็วๆนี้เขาบอกว่าเขามาแล้วเขาก็มานั่งดูคอนเสิร์ตของเลนแบบคนทั่วไปที่ไม่มีใคร
อืม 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 อือหือ อื มไม่รู้จักเขาเลยเออดูเลย
รู้จักเขาเลยเขาบอกว่าซึ่งตอนนั้นเขาเป็นศิลปินแล้วนะเขาบอกว่าแต่ว่าเขามานั่งดูแบบว่าคนทั่วไปเหมือนคนอื่นๆซึ่งไม่มีใครมามามาแบบมากรี๊ดกราดเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าใช่คนไม่รู้จักเราก็เลยบอกอุ้ยน่าสงสารเนาะแต่จริงๆแล้วคือแต่วันนี้เขาบอกว่าแต่วันนี้เขามาคอนเสิร์ตของตัวเองแล้วนะที่เมืองไทยเออคนกรี๊ดกันลั่นเลยอะ
ใช่ อือหือ อ่าไม่รู้เขายังไม่รู้จักไงเพราะเพลงเขายังไม่ได้ดังไง อืม กรีดกราดเห็นไหมเรา ก็สะสมประสบการณ์ไงใช่ไหมวันหนึ่งก็ได้เป็นแบบศิลปินชื่อดังก้องโลกเลยอ่ะก้องโลกอืม
เออ เออตอนนี้ต้องบอกว่าดัง
ดังมาก
มากๆดังสุดๆเออ
รถติดแน่ๆเลยวันเนี้ย ตอนที่
คือต้องบอกก่อนว่าตอนเนี้ยณ
แล้วเวลาเนี้ยอืม
เวลานี้ ใครที่ผ่านไปแถวเมืองทองธานีอยากให้หลีกเลี่ยงเส้นทางเอาพูดนี่คือพูดกันตรงๆนะเพราะว่าเพราะเดี๋ยวคอนเสิร์ตจบ
อือหือ อืม มันมี อือหือ
จะมีคนออกมาเยอะมากและเส้นทางตรงนั้นจะรถติดมาก
ใช่ แต่จริงๆเอ่อที่แถวนั้นเขามีงานลอยกระทงอยู่แล้วไงเทศกาลลอยกระทงเขาก็
อืม ใช่ต้องระวังนะ
คือพี่ว่าวันเทศกาลลอยกระทงเนี่ยเราต้องทำใจอย่างหนึ่งว่ารถติดแน่นอน
อืม
ถึงไม่มีคอนเสิร์ตก็รถติดนึกออกว่าคนก็ไปเที่ยวไปลอยกระทงอะไรกันอย่างเงี้ย
อืม แต่วันนี้ปีนี้ก็เป็นพิเศษของคนไทยนะเพราะว่ามีไซมาลอยกระทงด้วยเออนะ
อืม อืม ถูกต้องแต่ไม่รู้ใครจะลอยลอยกับกับคนกับผู้ผู้ฟังไอคนที่มาชมคอนเสิร์ตหรือเปล่าไม่รู้
ก็ไม่รู้อ่ะเขาเขาจะเข้าใจลอยกระทงบ้านเราหรือเปล่าต้องคือต้องเริ่มต้องเริ่มจากการว่าต้องไปนั่งอธิบายเขาฟังก่อนนะว่าลอยกระทงบ้านเรา
ขนาดนั้นสิ แต่พี่ว่าเขาก็น่าจะเข้าใจไงว่าแบบเพราะว่าเห็นตอนครั้งแรกที่เขาเอ่อที่พี่วินิตให้สัมภาษณ์อ่ะพี่วินิตเหมือนบอกว่าพอเอ่อต้นสังกัดของเขาของทางนู้นอ่ะบอกกับทางไซต์ว่าแบบมาจะมาเล่นคอนเสิร์ตในเทศกาลของของไทยคือลอยกระทงเนี่ยแล้วก็เป็นการเฉลิมฉลองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยแบบสิบห้าพรรษาเนี่ย
เออ อืม อืม อืม
ก็ทุกคนก็ที่นู่นเขาก็เลยรู้สึกว่า say yes ไงเพราะว่ารู้สึกืว่ามันเป็นเนื่องในโอกาสพิเศษไงมันมีสองสองเด้งไงนึกออกปะเออ
อ ม อืม อ่ะก็ ก็แฟนๆที่ได้ไปดูไซยังไงก็ถ้าถ้าถ้าอัปเดตยังไงก็บอกผ่านมาทางเราได้นะทาง Twitter หรือ
อืม ใช่
Facebook ของ Mango ที
อื
วี ก็ได้นะว่าสนุกสนานแค่ไหนเพราะเราสองคนไม่ได้ไปดูนะแต่ก็คงพรุ่งนี้เช้าคงจะเป็นแบบว่า
ม เราไม่ได้ไป เพราะว่า ก็ได้ดูภาพข่าวต่างๆอืม
เออภาพข่าวแต่ว่า แหมมันก็ไม่ได้อินไงมัน
เราไม่อินไม่อินไม่เป็นไรเราเปิด
ก็
YouTube ดูก็ได้เราก็อินแล้วเออ
อ่าใช่ก็คือถ้าแฟนๆคนไหนอินก็แบ่งความอินมาให้เราได้นะ
ใช่
อ่ะมาอีกเรื่องนึง
อ่ะ มาที่ข่าวนี้เลยพิธีกรคนดังไม่ใช่พิธีกรสาวนะเพราะว่าแต่จริงๆก็สวยอยู่นะ
จ้ะ อ่ายังสวยอยู่
เออพี่ตั๊กมยุราของเรานี่แหละก่อนหน้านี้นี่ก็คือเออไม่ได้ทำรายการชิงร้อยชิงล้านแล้วใช่ไหม
จ้ะ อืม
แต่ก็ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวต่างๆนานาว่ามีปัญหากับพี่ตาปัญญาบ้างละนู่นนี่นั่นหลายอย่างแต่จริงๆแล้วมันก็จะมีข่าวอีกข่าวนึงที่บอกว่าพี่ตาออกเนี่ยเพราะว่าถูกบีบเนื่องจากรับเทปค่าตัวเนี่ยสูงเกินไปเทปละสามห้มื่นบาทฝน
อืม โอ โหต่อเทปเหรอโหก็สูงนะ
ต่อเทปอืมก็ก็เลยนี่แหละก็ไปถามไงพี่ไปเจอพี่ตั๊กมานะคะของเราไปถามพี่ตั๊กว่าตกลงเอ่อเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าพี่ตั๊กก็บอกว่าจริงๆเรื่องนี้เอ่อเขาพูดเลยนะบอกว่าจริงเหรอสามหมื่นเนี่ยถ้าสามสามหมื่นถือว่าน้อยไปนะ
อืม อืม อ๋อโห
แล้วก็หัวเราะก็หัวเราะอะไรอย่างนี้แต่พี่ไม่รู้ว่าพูดจริงหรือพูดเล่นนะอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเห็นมีข่าวว่าถ้าเทปถ้าพิธีกรเนี่ยรุ่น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 เด็กๆวัยรุ่นอะไรเงี้ยถ้าเทียบกับพี่ตั๊กเนี่ยค่าตัวพิธีกรเด็กๆเนี่ยแค่หมื่นเดียว
อ๋อ อืม อืม อืม
แต่พี่ตั๊กก็ถือว่าสูงไงก็เหมือนประมาณหนึ่งว่าโดนบีบออกให้แบบว่าเพราะด้วยความที่เทปละสามหมื่นจริงๆพี่ว่าระดับสามหมื่นอย่างพี่ตั๊กพี่ว่า
อืม
ไม่มันน้อยไปจริงๆนะจริงๆนะ
ก็ก็ก็ ยี่สิบปีนะยี่สิบปีเออ
พี่ว่ามันพี่ว่าน้อยจริงๆนะแต่จริงๆแล้วพี่ตั๊กก็ไม่รู้ว่าที่พี่ตั๊กแบบว่าถ้าสามหมื่นก็ถือว่าน้อยเนี่ยพี่ตั๊กพูดเล่นหรือพูดจริงเพราะหัวเราะด้วยอะไรอย่างงี้อ่ะพี่ตั๊กก็บอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้เรื่องค่าตัวเนี่ยไม่มีผลกับเขาและไม่เกี่ยวกับค่าตัวเลยแต่จริงๆแล้วอย่างที่บอกแล้วว่าเป็นเรื่องของใจที่ผ่านมาพี่ตั๊กก็พูดมาตลอดว่าเป็นเรื่องของใจที่
อืม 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 อืม
ทำงานกับทาง Workpoint มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กับพี่ตาเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่ก็บอกว่าถ้าเจอเนี่ยก็พูดคุยกันได้ร่วมงานกันได้แต่ล่าสุดเนี่ยพี่ตั๊กเนี่ยฝนรู้เปล่าเขาไปทำอะไรเขาได้
อืม
ทำงานพิธีกรที่เขารักอีกแล้ว
อ๋อก็คือกลับมาทำงานพิธีกรอืม
ใช่แต่ก็ทำกับ เจ เอส แอล ไง
อ๋อ
รายการพราวไงที่นุ่นศิริพันธ์แต่ว่านุ่นยังอยู่นะ
ศิลพันธ์อืม กำ <laughs> ลังจะบอกว่าพี่ตั๊กมาแล้วนุ่นไปไหนอ่า
นุ่น นุ่นยังอยู่ก็คือทำกับนุ่นนี่แหละเออก็ด้วยความที่เออตอนนี้ก็คือเหมือนเหมือนตอนหนึ่งว่าแบบไปเออไปร่วมแจมเพราะว่าไปรายการพราวเนี่ยมีการปรับรูปแบบรายการใหม่
อืม อืม
ซึ่งจะเริ่มคงเร็วๆนี้แหละก็ด้วยความที่พี่ตั๊กเขาก็รักงานพิธีกรเนาะแล้วก็รายการทอล์กเนี่ยเขาก็คงชอบรายการที่แบบ
อืม อ่ะมีการพูดคุยอ่า
คือเป็นเป็นสไตล์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงชอบอย่างเงี้ยก็ต้องรอติดตามนะว่า
ใช่
ว่าจะเป็นยังไงว่าเอ่อเคมีจะเข้ากันไหมกับนุ่นศิรพันธ์
หนูว่าหนูว่าแฟนแฟนแฟนคงอยากเห็นนะเพราะอย่างหนูเองหนูก็เป็นแฟนคลับพี่ตั๊กเพราะชอบการเป็นพิธีกรของพี่เขาอะไรอย่างเงี้ย
ยังเห็น อืม อืมแล้วสวยอยู่เสมออะแล้วผมพี่ตั๊กเนี่ยเป็นทรงเดียวเลยเอ่อหลายๆคนเนี่ยก็
ใช่
ชื่นชมพี่ตั๊กนะ
ใช
แล้วก็ขอ่เคล็ดลับพี่ตั๊กตลอดนะว่าพี่ตั๊กดูแลตัวเองยังไงถึงได้แบบว่าสวยขนาดนี้ยังปิ๊งยังแบบว่าเห็นไหมเขาเขามีหนังสือออกมาไงหนังสือให้เราแบบได้อ่านว่าพี่ตั๊กสวยแบบนี้สวยเพราะอะไรทำอะไรบ้างอืมเราต้องไม่ขอเคล็ดลับพี่ตั๊กปะ
ใช่ เออ เออเราเราควรขอเยอะๆมาก
ขอเยอะมากเลยอ่ะ
อ่ะก็รอติดตามเพราะว่าจริงๆนุ่นเขาก็เป็นพิธีกรใหม่ถ้าพูดถึงแล้วได้ประกบคู่กับพี่ตั๊กซึ่งแบบว่า
เออ ใช่ แต่เออถูกต้องอืมก็น่าชมนะ
เออประสบการณ์พี่ตั๊กอาจจะช่วยแบบ
น่าติดตาม Modern Night ที วี
สอนอะไรนุ่นได้อีกเยอะนะอืม
อืมอืม